กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้ขอใช้ชื่อคลิปว่า รวมฮิตเครื่องรางนะฮะรวมฮิตเครื่องรางที่ยัง ติดมืออยู่ <laughs> ก็มีใหม่บ้างเก่าบ้างปะปนกันไปนะครับ FC นะฮะเมื่อวานก็ต้อง กราบขอบพระคุณนะฮะ FC เป็นอย่างสูงเลยนะฮะจากใจจริงเลยที่ว่ามาสนับสนุนอุดหนุนกันนะฮะเมื่อวานก็เรียกว่าเกือบหมดนะครับ FC นะฮะมาเรื่อยๆนะคืออาจจะไม่แบบว่า สมัยก่อนเนี่ยคือ10 นาทีนะ10 นาทีแรก 20-30 องค์นี่หมดนะครับผม <laughs> ครึ่งชั่วโมงหมดนะหรือไม่เกิน1ชั่วโมงนี่คือหมดเกลี้ยงเลยนะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบอาจจะค่อยๆแบบไหลไปนะฮะอาจจะข้ามวันถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็ได้ไปสมมติลง5องค์10องค์10องค์11 12องค์ก็อาจจะไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย ก็ถือว่ายังได้รับการตอบรับที่ดีนะฮะคือเราต้องเข้าใจว่า พอนานๆเข้าเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปนะครับ FC นะโลกเปลี่ยนไป ช่องต่างๆขายพระก็เกิดเยอะขึ้นนะก็ดีนะเป็นเรื่องดีของ FC ได้แบบว่ามีตัวเลือกมากขึ้นนะไม่ใช่แบบโอ้จะมาอะไรก็แบบต้องตั๋วเซียนเลยนะฮะนี่เข้าใจนะ FC นะเข้าใจนะครับผมนะฮะขอแค่ง่ายอย่าลืมกันนะฮะอย่าลืมฉัน <laughs> นะครับวันนี้ก็ อารมณ์ดีหน่อยนะครับผมเพราะว่าข่าวดีว่าเดี๋ยววันนี้คุณแม่จะเย็บแผลกลับเข้าไปแล้วนะฮะวันนี้นะครับผม แล้วก็แต่ก็ต้องลมยานะฮะเย็บแผลกลับเข้าไปแล้วก็ อยู่โรงพยาบาลสักวันสองวันหมอน่าจะให้กลับแล้วนะครับผมนี่ก็อยู่กันมาเรียกว่า เกือบเดือนแล้วนี่20 กว่าวันนะฮะก็ไปไปมาๆนะครับช่วงหลังพอว่าได้คนมาช่วยเฝ้าบ้างครับเบาๆหน่อยนะฮะเริ่มมีเวลาพักผ่อนนะฮะหาพระนะครับ FC นะอ่ะ คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้มาดูพระกันมาดู อะไรที่ว่ารวมฮิตกันนะครับ FC เนี่ยอย่างอันเนี้ย แหมเนาะเวลาเขาฟิตให้นะผมก็ไม่ยอมขายนะแรกๆนะแรกๆเปิด 4-5 พันนะเขามาต่อ 2,000 ไม่ขายนะฮะ ช่วงหลังมา 2,000 นะฮะก็ไม่ มาต่อกัน 1,000 1,500 อีกนะมาก็ไม่โดนนะ จนมาตอนหลังเอามาดึงหน้าพระ 2,000 1 แถม 1อ้าวยังไม่โดนกันอีกนะครับผมวันนี้เปิดใหม่ดีกว่านะครับผมนะฮะบางทีของบางอย่างเนี่ยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับเครื่องรางอะไรต่างๆของสะสมเนี่ยนะ ถ้าเขาไม่อยากได้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะ FC นะนี่เราคุยกันสัพเพเหระนะ ถ้าเขาไม่อยากได้เนี่ยต่อให้ฟรี ต่อให้เขาฟรีเนี่ยเขาก็ไม่เอานะครับแต่ถ้าอยากได้เนี่ยแพงแค่ไหนเขาก็ซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรื่องของราคาเนี่ยปัจจัยเรื่องราคาไม่ได้เกี่ยวมากนะฮะไอ ของถูกเนี่ยคนเราเนี่ยชอบอยู่แล้วนะของดีราคาถูกเนี่ยคนเราชอบอยู่แล้วแต่ของบางอย่างเนี่ยบางทีเนี่ยถูกแค่ไหนถ้าเขาไม่อยากได้ให้ฟรีเขายังไม่เอาเลยนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยผมเคยมีประสบการณ์บ่อยๆนะ เขามาซื้อแล้วก็แบบพี่ซื้ออันนี้ไปนี่เดี๋ยวผมแถมเขาบอกอ๋อไม่เอาหรอกไม่เอาของแถมเอาไว้นั่นเลยนะพี่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเคยเจอนะครับผมนะ อันเนี้ยวันนี้ผมขออนุญาตเปิด 3,000 แล้วกันนะเป็นหนุมานนะเผื่อจะมีคนรักคนชอบนะครับผมเผื่อจะมีคนรักคนชอบแบบบังเอิญมาเจอนะครับผมหนุมานไม้แกะนะครับผมนะก็ต้อง นะ ซื้อมาเกือบ 2,000 นะครับ FC นะฮะวันนี้เปิด 3,000 แล้วกันนะครับผมหนุมานไม้แกะนะครับผมตีลงใครแล้วครับต้องตีลงนู่นเลยฮะหลวงพ่อสุนนะหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะศิลปะสวยงามมากนะครับเปิด 3,000 นะครับ อยากจะเปิดสัก 5-6,000 เลยเนี่ย นะเปิดถูกไม่โดนกัน <laughs> นะ เสร็จแล้วมาดูอันนี้นะประหลัดนะ เอาได้ว่าอาจจะไม่ได้มีของใหม่มากก็ดูของเก่าไว้กันเพลินๆนะ FC เนาะไม่อยากแบบว่าเขาเรียกว่า หยุดเรียนนะ <laughs> การบ้านไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้นะ FC คอยจะแบบว่า บ่นนะอาจารย์แสบวันนี้หยุดเรียนเหรอไม่ทำการบ้านส่งครูเหรอนะฮะ <laughs> แซวแซวนะ FC แซวนะครับผมนะฮะอันนี้ เป็นประหลัด ไม่รู้เกจินะเก่ามากนะ รู้ที่ก็น่าจะแพงเขาเจ้าของบอกว่าเป็นสายพิษณุโลกหลวงพ่ออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมก็เหมือนกับเคยนั่นแหละนะแต่ผมก็ลืมนะครับ FC นะฮะ ไม่รู้เขาเล่นหากันเท่าไหร่นะครับผมนะเอาแล้วเปิดโอ้ซื้อมาแพงนะซื้อมาแพงเลยล่ะนะโดยดูว่าชอบความส่วนตัวแล้วเขาแบบนี้ฮะจานอักขระแบบสุดๆไปเลยนะครับ FC นะ ขออนุญาตเปิดที่ 3,000 บาทแล้วกันนะครับ FC นะมีใจเท่าไหร่ก็ว่ากันมานะครับผมนะฮะต่อได้ทุกรายการนะครับต่อได้ทุกรายการนะครับนะฮะ ถัดมาก็มาดู ตะกรุดนี่นะสายพิจิตรนะครับ ซื้อก็ แพงนะก็ต้องยอมรับเลยนะฮะของอย่างนี้เรา หาซื้อถูกไม่มีทางได้แน่นอนนะนี่ฮะ พันน่าจะพันด้วยจีวรนะครับพันด้วยจีวรนะฮะตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ เนี่ย ลงรักนะครับเนี่ยรักล้าวลานเลยนะฮะรักล้าวนะ รักแดงนะฮะแล้วก็ลานนะครับนี่ฮะ ครับเป็นเนื้อตะกั่วนะสอดไส้ด้วย ทองแดงนะครับนี่ฮะ ความเก่าเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะปฏิเสธความเก่ากันไม่ได้เลยนะความเก่าถึงยุคนะส่วนตัวผมอย่างเงี้ยแท้ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายสบายตานะครับผมไม่ต้องเรียกว่า อะไรกันมากเลยเนี่ยนะครับผมเนี่ย ดู รอยลานของรักความเก่าอายุของรักนี่คือจบเลยนะครับผมเนี่ยฮะ เนื้อตะกั่ว นะสอดไส้ด้วย ทองแดงนะครับทองแดงนะฮะ ทองแดงก็ดูเดี๋ยวเป็นเขาเป็น เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยเป็นแผ่นทองแดงแล้วชนนะฮะเนี่ยม้วนชนอ่ะผุเก่าก่อนเลยนะครับผมเนี่ย ทองแดงนะครับ สุดยอดสุดจี๊ด จี๊ดสุดจ้าดเลยนะเปิดเท่าไหร่จะไม่ได้แล้วนะวันนี้เอาไป เปิด 9,000 บาทนะผมว่าน่าจะเปิด 9,000 นะ เปิด 9,000 แล้วกันนะครับถ้าผมจำไม่ได้ผิดพลาดยังไงขออภัยนะ FC นะเพราะบางทีเปิดราคาไปก็ไม่จำผมจำได้ว่าเปิด 8-9,000 นี่แหละนะครับนะฮะ ถัดมาตะกรุด หลวงปู่สุข นะครับตะกรุดหลวงปู่สุขนะครับผม ดีมีสายเข้าโทรศัพท์เข้านะฮะผมก็ไปรับโทรศัพท์ก่อนนะอ่ะตะกรุด หลวงพ่อ หลวงปู่สุขนะฮะวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะฮะเนื้อทองแดงชัดเจนอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นตะกรุดที่สวยมากนะครับผมตะกรุดที่สวยมากรักเลิกเก่าถึงยุคนะ ส่วนตัวผมอย่างเงี้ย คือไม่อยากจะพูดเลยคำว่า แท้ดูง่ายดูจบนะฮะก็เพราะมันดูง่ายดูจบจริงๆนะครับ FC นะฮะนี่ฮะรัก เก่าที่บ้านเกิดเลยนะฮะรักเก่าที่บ้านเกิดนะครับผมเนี่ย มีขี้ยุงขี้อะไรเกาะเกาเก็บนี่นะฮะนี่ขี้ยุงนะเห็นขี้ยุงแล้วอดใจไม่ได้นะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะเก่าจัดเก่าจริงนะเป็นเนื้อทองแดงหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะผมบอกได้เลยว่าสภาพสวยๆแท้ๆดูง่ายๆอย่างเงี้ยนะอยู่ในมือใหญ่ผมว่าไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่น 7-8 หมื่นอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าทองแดงเนี่ยหายากกว่า เนี่ยฮะดูขี้ยุงดิ FC ดูขี้ยุงนะเนี่ยทองแดงนี่หายากกว่าตะกั่วนะครับนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วเปิดเท่าไหร่นะ วันนี้ผมขออนุญาตเปิดที่ 8,000 บาทนะฮะนี่ฮะดูขี้ยุงอีกจุดหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเปิดที่ 8,000 บาทนะครับ FC นะฮะซื้อมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะแบ่งจำได้เลยแบ่งพี่เล็กสุพรรณมานะ แบ่งพี่เล็กสุพรรณมาหลักพันกลางๆอ่ะนะฮะไม่เปิดกันแบบว่าไม่ได้บวกเยอะเลยนะครับ FC นะครับเนี่ย นะเดี๋ยวคลิป ไม่แน่ใจเลยในช่วงนั้น โอ้สายเข้าอะไรไม่รู้นะครับผมเนี่ยไม่ใช่ว่า FC นะไม่ใช่ FC โทรมานะเป็นแบบ สาย call center มั่งอะไรมั่งนะ ครับ ถึงไหนแล้วครับเนี่ย กลายเป็นแบบ งงไปเลยผมอะนะฮะอ่ะดูตะกรุดอันที่ลงไปแล้วก่อนนะฮะ หลวง พ่อพิษนะฮะวัดคำมังนี่ฮะ มาต่อกันเยอะถามกันเยอะนะแต่ราคาไม่โดนนะครับ FC นะอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเนี่ย ตะกรุด คู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดคำมังเนื้อตะกั่วถักเชือกลงรักนะครับผมอัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะครับผมอัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะสุดยอดเนี่ยฮะสุดยอดความ สายเหนียวเมืองพิจิตรนะครับผมนะฮะ เนี่ย นี่ นะครับผมอัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะ นี่เวลามีสายเข้าบ่อยผมระแวงไปเลยเนี่ย FC วันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะมี สายโทรศัพท์ เข้ามาเนี่ยทำให้ผมแบบ นั่นนะฮะ อุตส่าห์เลือกเวลาที่นั่นแล้วนะพอทำคลิปปุ๊บนะมีสายโน่นนี่นั่นเข้านะครับผม แล้วผมใช้เครื่องเดียวไงโทรศัพท์ ทำคลิปทำอะไรเนี่ยนะครับผม เปิด 8,000 นะครับเปิด 8,000 นะครับ FC นะฮะ เบาๆกันนะฮะดอกนี้นะครับผม สวยนะดอกสวยนะถักเชือกขึ้นเสาเขาเรียกว่าลายขึ้นเสานะครับผมเนี่ยรักเดิมๆรักแดงๆเดิมๆนะครับผมอัวทองเหลือง เชื่อมเงินเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเขาขึ้นสายแดงนะความเก่าเขาคลาสสิกนะเขาแบบเดิมๆไม่ได้ใช้เขาทิ้งไว้เนี่ยคือแบบหรือว่าสายแดงขึ้นนะฮะ นี่นะครับผมนี่ฮะ เนี่ย สภาพนี้ผมบอกเลยอยู่กับเบอร์ใหญ่นี่นะหลักแสน นะหลักแสนนะครับผมอย่างเงี้ย เนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับผมนะผมเปิด 9,000 นะ FC นะดอกนี้ดอกสวยนะเปิด 9,000 นะ ดอกสภาพใช้อ้วนๆล่ำๆเนี่ยเปิด 8,000 นะครับผมนะฮะ ถัดมาฝาบาทเนี่ยผมมี เนื้อฝาบาทเนื้อเนี่ย ผมมีอยู่2ดอกนะผมจำไม่ได้ว่าดอกเนี่ยผมลงหรือยังนะไม่เป็นไรนะครับผมนั่นเลยนะครับผม เนี่ยวันนี้มีทั้งเนื้อเงินกับเนื้อฝาบาทนะ เป็นตะกรุดฝาบาทคู่ชีวิตเนื้อเงินนะฮะเนี่ยจานสวยงามมากนะฮะแท้ดูง่ายสบายตานะครับ FC นะแท้ดูง่ายสบายตานะครับนี่ฮะ เนี่ย บอกได้เลยว่าแท้ดูง่ายสบายตานะการันตีเนี่ย การันตีกันเอาไป 80,000 นะครับตะกรุดฝาบาทดอกนี้เขาขายกันแสนกว่านะสภาพนี้120,000 150,000อะไรพวกนี้ต้องมีแหละนะครับดูเบอร์ใหญ่นะครับนี่ฮะ แท้ดูง่ายๆนะครับนี่ฮะ เอาไปราคาแบ่งปันเนี่ยนะครับสำหรับ FC เนี่ย กรุดฝาบาทคู่ชีวิตหลวงพ่อเปียวขมัง ผมเอา 8,000 บาทนะครับดอกนี้นะครับ FC นะ นี่ฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ FC นี่นะ ทั้งความเก่าเรื่องจานอักขระอะไรทุกอย่างลงตัวหมดนะครับผมเครื่องรางนี่ไม่ต้องไปคิดมากนะดูให้ถูกต้องตามตำราจานถูก เก่าถึงยุคนี้คือจบแล้วนะครับผมจบแล้วคราวนี้ว่าเรื่องราคาเนี่ยอยู่ที่ว่าจะอยู่ในมือใคร นะครับเรื่องของเครื่องรางเนี่ยเรื่องราคาเนี่ยอยู่ที่ว่าความเชื่อเลยนะความเชื่อเลยนะครับผมนะฮะ ฝาบาทไม่ใช่เครื่องรางเนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่า จะจบกันง่ายๆนะครับผมนะฮะ แท้ดูง่ายสบายตาแบบนี้นะครับ FC นะการันตีไป 80,000 นะครับการันตีไป 80,000 นะครับผมเอาแบบซื้อกันง่ายแขนจบเอาไป 8,000 นะครับ FC นะ 8,000 นะ ถัดมานะครับ ตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดฝาบาทแหละแต่นี่ว่าเป็นเนื้อเงินนะตะกรุดฝาบาทเนื้อเงินนะฮะตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังอันนี้เอามาจากเอวเขาเลยนะเขาใช้อยู่นะเขาใช้อยู่เลยคล้องอยู่เลยนะฮะดอกนี้นะครับผมเนี่ยเนื้อเงินนะครับผมนะ ผมจำไม่ได้นะว่าผมเคยลงยังเพราะว่าได้มาชุดเดียวกันนะถ้าเคยลงไปแล้วผมกราบขออภัยด้วยนะครับผมตะกรุดฝาบาทเนื้อเงินฝาบาทคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมัง เนื้อเงินนะครับนี่ นะฮะ สภาพแบบใช้นะดูภายในดิฮะดูมีรอยแบบใช้แบบมีรอยแบบ กินเข้าไปนะฮะในตัวฝาบาทนะครับผม นะในตัวแผ่นเงินนะแผ่นจานเงินนะครับผม เงินอย่างนี้เป็นเงินเขาเรียกว่าเงินแผ่นเงินรีดเก่าสมัยเก่า ทุบนะแผ่น อันนี้เขาจะไม่เท่ากันนะฮะเขาจะมีความแบบ เขาเรียกว่า ความแผ่นหนาบางไม่เท่ากันทั้งแผ่นนะฮะแล้วดูเนี่ยมีรอยคลื่นรอยอะไรนะครับผม นี่ฮะ คือเป็นเงินโบราณอะแผ่นเงินโบราณนะฮะ นี่นะฮะ คู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังเนื้อเงินนะตะกรุดฝาบาทคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังเนื้อเงินดอกนี้ขออนุญาตเปิดที่ 15,000 บาทนะครับเนื้อเงินนะครับผมหายากนะฮะ เนื้อเงินหายากนะครับ 15,000 บาทนะครับ หมดหรือยังของเก่านะ มาสิงห์นะ สิงห์หลวงพ่อเดิมเนื้องานะอันนี้ผมมีอยู่2ตัวผมซื้อมาคู่กัน2ตัวนะผมรู้ว่าตัวเนี้ยผมลงหรือยังนะครับผมนะ ลงหรือยังแต่ผมยังอยู่ครบทั้ง2ตัวนะ FC นะแต่คือ ยังไงอะ ยังต่อกันไม่โดนนะผมไม่ค่อยมีโฉลกถูกโฉลกกับพวกเขี้ยวงากะลาแกะแพ้ระบาปอะไรพวกนี้ซื้อมาทีไรก็ติดมือทุกทีแหละนะแต่เห็นแล้วชอบไงอดไม่ได้แล้วด้วยความที่เราอยากจะแบบ เอามา อะไรให้ FC แบบดูหลากหลายบ้างเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบต้องเอามานะฮะ อันนี้ผมดูแล้วเนี่ยเขาธรรมชาตินะผมดูแล้วเขาธรรมชาติเขาไม่ได้เอาไปคั่วไป อะไรทำอะไรแต่งผิวแต่งอะไรนะผมดูแล้วเขาเก่าธรรมชาตินะฮะ เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะผมก็เอามาหมดเลย ยกคู่มาเลยก็เอามาแพงพอสมควรนะครับ FC นะครับผม ก็เรียกว่าหลักพันกลางนะเอามานะครับ นะ เนี่ยงาสิงงาแกะสามขวัญหลวงพ่อเดิม ผมเปิดที่ 8,000 บาทแล้วกันนะครับ FC ราคานี้ก็ยังลดกันได้อีกนิดหน่อย นะครับผม นี่ก็เขาเรียกว่ามีมูลค่าในตัวเองนะครับพวกงาอะไรพวกต่างๆพวกนี้นะฮะมีมูลค่าในตัวเองนะครับนะฮะขอให้เก่านะเก่าเขาว่านะครับผมนะ ถัดมานะครับมาดู สมเด็จนะไม่รู้พิมพ์ ชื่อพิมพ์อะไรจะเรียกว่าฐานแซมได้ไหมนะเขามีเส้นปกติเขามีเส้นไหมถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะเขามีเส้นเกินอยู่ทางใต้เนี่ยนะ ก็ถือว่าแปลกดีนะฮะไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับแบบนี้นะฮะข้างหน้านี่ดูปกตินะดูสวยนะ ข้างหน้านี่ดูสวยดูปกติเลยนะครับสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับผมนะ แต่ว่าด้านหลังนี่โอ้โหนะ ผิดข้างหน้าเลยข้างหลังนี่ดูเน่าเลยนะ ไม่รู้เขาใช้ยังไงนะเขาอาจจะเลี่ยมปิดหน้าเปิดหลังหรือเปล่านะเป็นไปได้นะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาห้อยพระเนี่ยเขาก็ต้องการแบบว่าคนก่อนให้แบบพุทธคุณเนี่ย ให้แบบมวลสารเนี่ยโดนเนื้อผิวเนื้อตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาจะเลี่ยมปิดหน้าเปิดหลังนะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเปิดหน้าปิดหลัง แต่การที่ว่าเปิดหลัง คือเขาต้องการโชว์หน้าแบบว่าแต่ไม่อยากให้หน้าสึก แต่ก็อยากให้แบบว่าองค์พระเนี่ย เปลือยมีความเปลือยแล้วถูกกับ สัมผัสกับผิวตัวเองนะเพื่อให้แบบพุทธคุณเนี่ยเข้าเขาเรียกว่าสัมผัสกับ ตัว คนคล้องคนใช้นะฮะก็เป็นไปได้นะฮะเนี่ย เนื้อหน้ากับข้างหลังนี่ติดกันเลยนะข้างหลังนี่ดูแบบ สวยเดิมนะ ข้างหน้านี่ดูสวยเดิมนะฮะ แต่ว่าข้างหลังนี่โอ้โหนะ ดูเน่าเลยนะดูสภาพแบบนะ ใช้มามากเลยนะฮะเนี่ย โอเคนะฮะ FC สมเด็จเปิดที่ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะฮะ ดูกันเอาแค่ชอบนะสมเด็จนะแล้วผมอธิบายอะไรไม่ได้มากเลยนะครับ <laughs> อธิบายอะไรไม่ได้มากนะฮะหรือว่าจะขายประกันกันไปดีเอา20 ล้านนะ <laughs> 20 ล้านนะดูรักดูชอบก็นั่นเข้ามานะครับผมแล้วก็นี่ ของที่ลงไปคลิปก่อนนะโอ้โหถามกันมาแบบว่าฟอดเลยนะองค์นี้นะสุดยอด หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเอนะพิมพ์นิยมเอเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกับมีตาพระอินทร์นิดๆนะ มีตาพระอินทร์เนี่ยตรงนี้นะตรงนี้นะเหมือนรอยเชื่อมกับรอยไปเนี่ยตรงปลายนิ้วผมเนี่ย นะครับแล้วดูสนิมดูโลหะดูคราบเบ้าดิ FC นะ สุดยอดเลยนะองค์หน้าใหม่ของวงการเลยนะครับผม ตำนานเลยนะองค์นี้นะครับผม อ้วนใหญ่ล่ำบึก นะครับผมใหญ่ล่ำบึกเลยนะเนี่ยหน้าอย่างนี้แบบ ดูบางทีดูงี้นะเหมือนแบบดูหนังสือเลยอ่ะเนี่ยนะเนื้อหา ผิวพระอะไรต่างๆสนิมเนี่ยเขาเรียกว่าสนิมน้ำหมากนะ สนิมน้ำหมากนะ อย่างเงี้ยนะครับผมนี่ นะ สุดๆนะบอกเลยว่าสุดๆนะองค์นี้นะครับผมนะฮะ ใต้ฐานนะครับนี่จุดจ่ายตังค์นะ รูนี้เลยนะฮะจุดจ่ายตังค์นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อย่างที่บอก พระของเซียนใหญ่หลายๆคนเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์นิยมพิมพ์กีตามักจะเห็นรูตรงช่อนะฮะ นะผมศึกษามาเนี่ยเขาว่าเป็นรอยเขาเรียกว่าหลุมอากาศฟองอากาศว่าการหล่อนะเวลาเราตะไบไปเนี่ยปั๊บ ก็รูนี่ก็จะแบบว่า ฟองอากาศเนี่ยก็จะแบบ ปรากฏขึ้นมานะครับผมนะเอามาก่อนเห็นเป็นรูๆอะไรเงี้ยบอกโอ้โหตีเก๊เลยนะตีพระเก๊นะแต่เขามีเก๊มีแท้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมนะทุกอย่างเนี่ยเก๊เขาทำได้ดีหมดแหละนะตัดสิน กันด้วยเนื้อหาความเก่านะตัดสินกันด้วยเนื้อหาความเก่าพิมพ์ถูกต้องนะครับผมนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเปิดที่ 5,000 บาทนะครับนะ 5,000 บาทนะครับ ถัดมามาดูอันนี้ ข้ามไปก่อนไว้สุดท้ายนะครับผม หลวงพ่อเขียน นะครับหลวงพ่อเขียนปี 05 บอกนะสำนักคุณเนนะพิมพ์ฐานหนังสือนะครับผม เนี่ย นี่ นะไม่รู้แล้วนะราคาตอนนี้เป็นยังไงนะครับไม่รู้แล้วนะตอนนี้ราคาเป็นไงนี่นะ ใต้ฐานตะไบกันแบบนี้เลยนะสไตล์เขาเลยนะตะไบแล้วก็แทง เหมือนกับทำเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง ให้รู้อะนะแทงปึ๊บไปนะฮะ หลวงพ่อเขียน นะครับพิมพ์ฐานหนังสือนะครับ นี่นะฮะ ยออะไรเนี่ยฮะจุดจ่ายตังค์นะส่วนตัวผมแบบนี้นะเป็นพระอะไรที่แท้ดูง่ายมากๆเลยนะ เมื่อก่อนก็น่าจะหลักหลายๆหมื่นนะครับช่วงฮอตๆเนี่ยดูคาบบงคาบเบานะ ตอนนี้ไม่รู้ราคาแล้วนะครับผมซื้อมาจากวชิระบารมีนะครับตรงนี้นะ เก่ามากเลยนะครับผมนะ ส่วนตัวผมแบบนี้แท้ดูง่ายนะครับ นะ เอาไปเท่าไหร่ล่ะขออนุญาตเปิดที่ 5,000 บาทนะราคานี้ซื้อกันง่ายขายกันจบเลยนะครับผมไม่มีการันตีนะแต่ส่วนตัวพระแบบนี้ดูพระดูง่ายนะแท้ดูง่ายนะครับ FC นะแต่ผมต้องการชัดเจนนะฮะชัดเจนนะครับผมถ้าผมจะขายการันตีเนี่ยผมก็ต้องขายเหมือนราคาเหมือนเซียนแหละผมว่าน่าจะยังขายกันอยู่หลักหลายหมื่นอยู่นะ ฐานหนังสือเนี่ยนะครับนะ ถัดมานะครับ เป็นพระนางพญา เนื้อเรียกว่าเนื้อเขียวคกเนื้อเขียวมอยเลยเนี่ยสภาพใช้ นะครับนี่ฮะสมเด็จบางนางหนาท่านว่าไว้แล้วก็โอ้โหนะแร่เม็ดกรวดเม็ดทรายนี่เพียบเลยนี่ฮะ นี่ฮะเม็ดแดงแดงเดิงเนี่ยเพียบเลยนะ นี่นะ โอ้โหนะ น่ารักมากนะรอยตัดรอยอะไรนี่ฮะ คลาสสิกนะเรียกว่าเนื้อเขียวคกนะแบบนี้นะครับผม เขียวคกนางพญาพิมพ์ เข่าโค้งนะเข่าโค้งนี่สภาพใช้นะสภาพใช้นะครับผม นะสภาพใช้เลยนะครับ FC นี่ น่ารักนะ น่ารักน่าใช้นะครับ FC นะฮะ องค์นี้นางพญาโอ้ถ้ามันมัวเนี่ยกราบขออภัยนะ FC นะ การโฟกัสนะ นี่ ดูนิ่งๆนะ เอาไป 3,000 นะครับ FC นะ เอาไป 3,000 บาทนะครับผมนะ นางพญาองค์นี้นะฮะ สุดท้ายท้ายสุดหรือยังนะครับ อ่ะองค์นี้นะครับได้มาใหม่นะ พิมพ์นิยมมือหล่อนะฮะ เนื้อโอ้โหชอบแบบโลหะการหล่อความยับความย่นมากนะฮะ หน้าใหม่ของวงการอีกแล้วนะขออนุญาตใช้คำนี้นะครับผมเขาหน้าใหม่จริงๆนะดูพิมพ์ทรงหน้าตาเนี่ยนะดู รอยหล่ออะไรแบบยุบยับย่นเนี่ย FC ดูนะหล่อโบราณเรียกว่าขนาดแท้นะ FC นะหล่อโบราณที่แบบปฏิเสธกันไม่ได้เลยและสภาพแบบใช้ด้วยนะเหมือนเขาแบบถักลวดใช้ลักษณะนะครับผมนี่ฮะ พระนี่จะแบบมีแบบรอยเกล็ดกระดี่เกือบทั้งองค์เลย นะฮะ นะฮะ เกล็ดกระดี่เนี่ยนะขึ้นแบบเกล็ดกระดี่เนี่ยอย่างเงี้ยนะเรียกเกล็ดกระดี่นะครับผมเนี่ยเป็นเนื้อแบบเหมือนด่างๆเนี่ยนะฮะนี่ฮะ แล้วคมชัดลึกมากดูเนี่ยดู หล่อนี่เหมือนกับเนี่ยเขา จากการหล่อโบราณอ่ะเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับเนี่ย ดูโอ้โหนะ ชอบแบบนี้มากความคลาสสิกผมบอกเลยนะนี่ฮะ นี่ สุดๆเลยนะครับ FC เนี่ยแล้วดูหน้านะ โอ้โหนะ สุดคลาสสิกนะองค์นี้โอ้โหพวกห่วงสุดๆเลยนะ เปิดเป็นล้านนะกว่าจะต่อมาได้เนี่ยนะกว่าจะต่อมาได้150เนี่ยฮะ <laughs> โอ้โหใครจะซื้อได้ล่ะครับอย่างนั้นนะ FC นะฮะ นี่ฮะ สุดๆนะ FC นะฮะเจออย่างนี้นี่ ปล่อยผ่านไม่ได้จริงนะไม่ซื้อนอนไม่หลับนะสำหรับผมนะแต่ว่า FC อาจจะไม่ชอบก็ได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบนะพระ แบบเนี้ยคลาสสิกแบบเนี้ยนะดูเบ้าตาไม่ตาอะไรโอ้โหนะ perfect เลยนะพิมพ์นิยมมือรองนะครับ FC หรือว่าพิมพ์นิยม B นั่นเองนะอันนี้มาเปรียบเทียบกันนะ นิยม AB นะครับ AB นะ A ไม่มีมือรองนะ และมีตาพระอินทร์นะ B มีมือรองแต่ไม่มีตาพระอินทร์นะครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ FC วันนี้นะครับผม โอ้นี่น่าจะยาวๆเลยนะฮะ คือ YouTube เนี่ยเขาเปลี่ยนกฎใหม่แล้วนะเขาไม่ได้นับจากยอดวิวนะ เขาให้เงินเนี่ยนะเขาว่านะ เขาพูดกันไม่รู้จริงหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยได้นั่นนะเพราะว่าดูจากเวลานะดูจากระยะเวลาในการ เข้าชมนะครับ FC เพราะฉะนั้นถ้า FC แบบชมผมไปเรื่อยๆจนแบบ หมดเวลาคือไม่กดข้ามไม่กดอะไรนะ ก็น่าจะเป็นผลดี นะ น่าจะเป็นผลดีกับฝั่งผมนะทางช่องนะอาจจะได้แบบเงินเพิ่มนะ ทุกวันนี้ไม่ได้เยอะนะ ไม่ใช่แบบว่านั่นนะ 2-3 เดือนมั้งถึงจะได้ทีนึงเพราะว่าผมไม่รู้นะเพราะว่าเขาไม่ได้โอนมาทุกเดือน นะครับไม่ได้โอนมาทุกเดือนนะครับผมได้แค่หลักพันต้นๆไม่กี่เดือนละเพราะว่าผมไม่ได้ ทำคลิปอะไรแบบคอนเทนต์เหมือนสมัยก่อนนะครับผม ก็ยอมรับเลยว่ามันปัญหามันเยอะไงแล้วมันก็เหนื่อยด้วยนะครับผมวันหนึ่งอยากได้แบบเงินแบบหลักหลายๆหมื่นเนี่ยสมมติว่าเดือนหนึ่งผมอยากได้เงิน 30,000 เนี่ยผมต้องลงเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนโอ้โห นั่นแหละฮะ แล้วยอดคลิปแต่ละคลิปเนี่ยต้องเป็นหมื่นหลักหมื่นขึ้นคราวนี้มันเกิดความเหนื่อยความท้อนะครับ FC ถ้าเราบางทีเราเหนื่อยแล้วนั่งมาคือหยุดเนี่ยคือไม่ได้เลยยอดก็ตกบูบเลยนะครับตกบูบเลยนะแต่ว่าพอมาขายพระเนี่ยคือมันก็ พอเลี้ยง ตัวได้ดีกว่านะฮะได้ นั่นด้วยนะผมก็ไม่ได้เน้นที่ว่ายอดเงินจาก YouTube อะก็คือแบบเน้นจากการขายพระนะครับผมนะฮะ ก็ได้การตอบรับจาก FC ที่ดีนะครับ FC นะฮะ เจอนะยังเจอ FC อยู่หลายๆท่านตามตลาดพระเอ๊ะอาจารย์แสบไม่นั่นเหรอนะฮะแล้วช่วงหลังเนี่ยเวลาผมทำคอนเทนต์แบบ เดิมๆเนี่ยคนก็ไม่ค่อยดูแล้วด้วยนะมาวิพากษ์วิจารณ์กันโม้มั่งเตรียมกันมั่งอะไรบ้างบางทีเวลาเราเจอคอมเมนต์แย่ๆอย่างเงี้ยเราท้อนะ FC นะทั้งที่เวลาผมไปเจอเนี่ยผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะเจอแล้วก็คุยกันอะไรกันเนี่ยครับผมหรือบางที เจอปุ๊บต่อต้านไม่ให้เราถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะแต่ก็ส่วนน้อยตรงนั้นนะส่วนน้อยนะครับแต่ส่วนหลังจริงเนี่ยผมเหนื่อยมากกว่านะครับแล้วก็ทำขายพระเนี่ยคือเราได้เงินดีกว่านะครับคือ เหลือมากกว่าที่ว่าเราจะไปหวังกับยอดเงินจาก YouTube นะครับผมนะฮะแต่ก็อย่าท้อนะพี่น้องที่อยากทำ YouTube ที่ว่าอยากได้เงินจาก YouTube หวัง เงินจากยอดวิวอะไรต่างๆเนี่ย ก็ยังเปิดกว้างนะโอกาสยังเปิดกว้างยังทำกันได้อยู่เรื่อยๆแหละนะครับนะฮะแต่ว่าแนวทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็นานๆช้าๆก็อาจจะทำให้ชมนะครับในการถ่ายตลาดพระเครื่องหรือว่าสัมภาษณ์เซียนลูกทุ่งอะไรต่างๆนะครับ FC นะฮะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 หรือว่า add ไลน์ก็เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะหรือ add ไลน์นี่เดี๋ยวผมทำใหม่คือผมจะมีเขาเรียกว่าเป็นคลิปเป็นปก add ไลน์ให้สามารถ add ไลน์สแกนกันได้ตั้งแต่ก่อนคลิปและหลังคลิปนะฮะ FC เนี่ยผมทำใหม่แล้วนะฮะไม่รู้ทำไมเพิ่งคิดได้ก็ไม่รู้นะเห็นเขาทำกันนี่ลองทำมั่งนะผมนี่แบบโบราณมากเลยนะฮะ <laughs> แล้วลองทำดูนะครับผมนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยท่านนะครับผม สวัสดีครับ